สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับคลิปชี้เป้าวันนี้ครับเราเอาใจสาวก เค อี นะสาวก เค อี นะครับวันนี้เรามี Toyota Corolla ครับ เค อี เจ็ดสิบ ครับมานำเสนอนะคันนี้เป็นตัว เจ็ดสิบ Van นะครับเป็นรถปี หนึ่งเก้าแปดสาม ครับ ราคาผู้ขายตั้งไว้ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ รายละเอียดคันนี้เครื่องยนต์เป็นตัวหัวฉีดครับ สี่ เอส ครับช่วงล่างดีครับแอร์เย็น เพลงดังครับภายในสวยนะครับนะ ล้อเป็นของไฮยาชิครับ หน้าแปดหลังเก้าครับยางใหม่นะครับขับไม่ถึงห้าร้อยกิโลนะครับระบบเบรกนี่เปลี่ยนใหม่ทั้งชุดครับ ภาษีขาดหนึ่งเดือนนะครับเอกสารครบพร้อมโอนนะ ใครสนใจก็สามารถ ดูรถได้ครับรถอยู่แถวอ่อนนุชนะครับราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับสนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของรถได้ผ่านลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับเป็นลิงก์ Facebook นะครับ เข้าไปดูรายละเอียดกันได้อีกทีนะครับมีเบอร์โทรอยู่นั้นเรียบร้อยครับผม หรือว่าใครจะข้อข้อความไปขอคลิปเพิ่มเติมได้เลยนะครับนะผม ทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับนะตรงคำบรรยายคลิปด้านล่างนะครับ นี่สวยเลยครับนะเป็นตัว เค อี เจ็ดสิบ Van พื้นที่ภายในนี้ค่อนข้างกว้างเอาเรื่องเลยครับนะ แต่งได้หลายอย่างเลยครับหลายแนวเลยครับนะ ก็ลองดูแล้วกันครับเผื่อใครกำลังมองหาอยู่นะเราเจอก็มาชี้เป้ากันให้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ